อ้าว คลิปนี้เป็นของคุณไหม อ้าว คลิปนี้เป็นของคุณไหม ขอสามใบนะคะ เฉพาะคนที่ผ่านเข้ามาเจอแรนดอมนี้เท่านั้นนะคะ คลิปนี้เป็นของคุณไหม อ้าว มาดู หกเหรียญจ้า สิ่งคุณทำลงไปคุณจะได้รับผลตอบแทนนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับผลตอบแทนที่เท่าเทียมที่เหมาะสมนะคะ ได้รับอย่างที่ไม่มีสิ้นสุดนะคะ Infinity เลยเนาะ โอ้ ด้านการเงินนะคะ Seven of Pentacles จะได้รับหกเหรียญ เจ็ดเหรียญ งอกเงย อ้าว โอ้โห ยิ่งใหญ่ The Emperor เติบโต ตำแหน่ง ความก้าวหน้านะคะ ความมั่นคง โอ้โห รับพลังงานดีๆเลยนะคะ ใต้สำรับ The Moon คุณไม่ต้องวิตกกังวลไป มันเป็นของคุณแน่นอน คลิปนี้นะคะ จงยอมรับพลังบวก พลังบวก รับพลังดีๆ ติดตามด้วยนะคะ